ครับพี่น้อง พอเพิ่นมายามมองสามเส้นครับถือแล้วครับเบิ่งอุ้ยขาวอยู่ ตัวใหญ่เลย ปลายังบ่ถึง เสียบเสียบมาขึ้นนี่ มันขนาดเลยกินสองตัว ปิ้งสองตัวของขึ้นนะ นี่ เบิ่งเบิ่งครับ ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี่บ่หรือเอาลงมื้อเช้านี่ โอ้ ถือแล้วครับพี่น้องสองเส้น ไอ้ปลาสามเส้น ถือแล้วบ่ทางนะ <laughs>
ไปยังว่าฟ้าเรือหัน น้ำขึ้นหอยนี่
โมมันใจกันวะเนี่ยเปื้อ มันหนาววะ อืมโอ้โอ้
แล้วถึงแล้ว
เสาเรื่องเดียวขึ้นคักดู
แล้ว
ถือแล้วครับพี่น้องขึ้นมาถือแต่เสาเลย วันนี้พญพญพงษ์เราใส่หมองจากเส้นไว้
ปลากำลังตื่นนอน มันตื่นมาเห่าหนึ่งหันแหละ อ๋อถือเมื่อก่อนสวยล่ะ
ไม่คือบ่ปลดเอา เพื่อลบมามันสิบ่ปวดบ่
มีสัตว์กินบ่ลงมาบ่จังหน่อย
ใช้เรือนี่บ่บ่ถึงเรือ โอ้ทางบุญก็ทางบุญก็ถึกแล้ววะเนี่ย คือจังเอาลงเพิ่นคือจังถึกแหละ แต่ยังบ่ทันได้กลางบ่เนี่ยเปื้อ
เดี๋ยวมองมาให้นั่นนี่ เดี๋ยวเนี่ย
อ่า ว่านได้หลายบ่พ่อใหญ่
บ่ได้มา บริการ
ดีบกระปุ่นบ่ทันบุญเนาะ <laughs> อ้าวมื้อนี้ละบุญใหญ่ มื้อนี้บุญใหญ่มื้อนี้
บ้านเขาว่านกัน
แล้วเบิดแล้วบ่ครับ
มันก็แล้วเขาใหญ่
ดีบกระปุ่นบ่ทันบุญ กำลังเห็นตัวปลาพี่น้องปลาถือแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ปลดครับเพิ่นสิ ถาลงมาปลดจักหน่อย <coughs> ทางนี้ก็กำลังใส่
นี่แล้วนี่มึงพระแค่แค่โตนี่แล้วมันเป็นจะได้นี่นี่
จักเสี้ยนในสามบ่
ตามเส้นเส้น
โอ้นี่แหละ มองมันนี่ ถือทั้งลุมหมู่เนาะบ่ได้ถือขอบเทิงคือว่าแหละ ห่วยถือแล้วบ่หั่นน่ะ อุ้ยกำลังกลางไปว่าหันนี่ใดโอ้แสดงว่ามาเลยเด้นี่ กำลังที่มองลงไปว่าหันก็ถือแล้วฮะ นั่นสองตัวแล้วพี่น้อง พญาพูนต้องพูนบ่ได้มาบ่นี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถือไงครับพี่น้อง ม่วนได้แล้วมัน ใช้บ่เทิงดึงขึ้นมาให้เบิ่งเนี่ย คือบ่ปลดเด้ดิ
กองหน้ากองล่างอยู่ มองตามมองก่อนตอนแรก
อันนี้มองไผนี่ มองไผปื้อบ่
มองเลยมองจะฟ้องอีกนะ
บ่มองบ่เทิงบ่ อุ้ยพี่น้องเบิ่งครับตัวปลา
โอ้ไปเลิกเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มื้อนี้น้ำใสไปเลิก
น้ำลงลึกว่าซั่นครับ ปลาลงลึก
เอาก่อนเพิ่น
<laughs>
ปปากไก่
อืม
รักเก่ามันชื่ออะไร
โอ้โห
ไม่หมานอยู่คน
เอ้าเขาเว้นบ่มื้อนี้
ไปรับหีบัตร
โอ้ย ยามปลาขึ้นเถิดไปรับหีบัตเนาะ
หีบัตรตรงเขาอยู่มา
ไปขึ้นเมื่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกันครับ เดี๋ยวขึ้นเมื่อก่อนครับผม ครับวันนี้ผมนายตั้งใจกับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะมื้อปลาขึ้นพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ